สวัสดีครับเช้านี้เช้าวันที่7นะครับหลังจากถูกพายุถล่มนะครับ ตอนเช้าเข้ามาดูสวนก็ ปรากฏว่ามีนางชีที่บ้านนะครับประทานพรแต่เช้านะครับ นี่ฮะ นี่คือเจ้าเดหลีด่างนะครับ ด่างสวยด้วยนะครับมีอยู่3กระถางนะครับ กระถางนี้กำลังแตกหน่อนะครับในกระถางที่1นะครับ แตกหน่อ2หน่อนะครับ แตกหน่อสวยด้วยด่างสวยนะครับเนี่ย คาดว่าอีกไม่ช้าก็จะออกดอกนะครับเพราะว่าปลูกพร้อมกันนะครับ กระถางนี้ก็เหมือนกันนะครับที่มีนางชีประทานพรมานะครับสวยนะครับ นี่ก็มีหน่อนะครับมีหน่อสวยๆเลยครับนี่ฮะ2หน่อนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะครับ กอละ500นะครับรวมส่งนะครับ อันนี้มี3หน่อนะครับ มันมีลำต้น2ต้นแล้วก็มี2หน่อ3หน่อครับเนี่ย3-4หน่อครับตัวเนี้ย3หน่อครับ สวยคาดว่ากำลังจะออกดอกนะครับนี่ครับดอกเขา ดอกหรือใบอ๋อเขามีออกดอกด้วยนะครับ แต่กระถางนี้จะเป็นกระถางมันจะแตกนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะครับ ก็กระถางละ500นะครับรวมส่งครับส่งแฟลชนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ถ้าเหมาหมดมีแถมนะครับมีแถมอีก1ต้นนะครับ แต่เป็นต้นประมาณนี้ครับประมาณ นี้ครับเป็นรุ่นด่างเอาครับเพราะว่าพ่อแม่มันก็ด่างนะครับแต่ว่ามันเพิ่ง ชำนะครับเพิ่งแยกกอออกมาชำนะครับ ครับวันนี้ก็ เก็บโชคเก็บลาภมาฝากกันแต่เช้านะครับ เป็นเดหลีด่าง นะครับดอกคล้ายกับเหมือน <coughs> มือมันฝ่าพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้านะครับในช่วงเวลาที่พระองค์ได้ประทานพรแก่สาวกนะครับ คือการยกฝ่ามือขึ้นนะครับแล้วก็ทำมือ ด้านในก็จะเป็นเม็ดมุกนะครับ เม็ดมุก เหมือนกับเกล็ดหอยอยู่ที่ตรงเศียรพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นไม้มงคลชั้นสูงนะครับ คุณพวกเดหลีพวกอะโกนิมาเนี่ยครับจะมันเป็นจะ คล้ายๆมันจะมีดอกคล้ายๆกันนะครับ แต่พวกไม้พวกนี้ไม่เบื่อนะครับ ปลูกแล้วมันสวยดีครับ อันนี้อยู่แดดได้นะครับ แต่ผมให้อยู่ในแดดประมาณ ตอนเช้าโดนแดดตอนเย็นโดนแดดประมาณ 30% 40% นะครับ สวย ก็สแลมก็ประมาณนี้แล้วครับ ยังไม่ได้ทำดีเลยครับ ครับก็เก็บภาพมงคลมาฝากกันแต่เช้านะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ